ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่รีวิวเชิงลึกของ Colt Commander และ Officer's ACP รุ่นปี 2025 ปืนพก2ตำนานที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน Colt ยังคงเป็นชื่อที่มีความหมายถึงความเชื่อถือได้ งานฝีมือระดับสูงและดีไซน์อเมริกันที่เหนือกาลเวลา และในรุ่นใหม่นี้บริษัทได้ให้เกียรติกับมรดกดั้งเดิมของตน พร้อมผสานการอัปเกรดสมัยใหม่ที่ชาญฉลาด ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนปืน 1911 มายาวนาน หรือเพิ่งเข้ามาสู่แพลตฟอร์มนี้ รุ่นใหม่ทั้งสองนี้คุ้มค่าที่จะได้ลองจับตาดูอย่างใกล้ชิด งั้นเราไปเริ่มกันเลย เริ่มจากภายนอกก่อน Colt Commander และ Officer's ACP ปี 2025 ยังคงรักษารูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของ 1911 ดั้งเดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์แต่เพิ่มรายละเอียดสมัยใหม่ที่ดูสะดุดตา งานประกอบและการเก็บผิวเรียบเนียนไร้ที่ติ มาพร้อมโครงและสไลด์สเตนเลสสตีลที่กลึงด้วยความแม่นยำสูง พร้อมลายเซาะร่องลึกที่สม่ำเสมอ ให้การจับที่มั่นใจขณะดึงสไลด์ Colt เลือกใช้ผิวเคลือบแบบด้านเพื่อลดการสะท้อนแสงและให้รูปลักษณ์แบบเท่ในสไตล์ tactical ด้ามจับ G10 แบบลายตารางรุ่นใหม่ช่วยเพิ่มการควบคุมและให้ความรู้สึกสวยทันสมัยลงตัวระหว่างความคลาสสิกกับความร่วมสมัย ส่วนสไลด์ก็ดูสะอาดตาพร้อมโลโก้ Colt อย่างละเอียดอ่อน การใส่ใจในรายละเอียดเห็นได้ในทุกเส้นสายและการตัดแต่ง โดยรวมแล้วทั้งสองรุ่นให้ความรู้สึกแข็งแกร่งทนทานและมีความหรูหราในเวลาเดียวกัน ซึ่งนี่แหละคือสิ่งที่ Colt ถนัดที่สุด ในส่วนของสมรรถนะ Colt ได้ปรับปรุงประสบการณ์การยิงให้ลื่นไหล เร็วขึ้นและเชื่อถือได้มากกว่าที่เคยรุ่น Commander ที่มาพร้อมลำกล้องขนาด 4.25 นิ้วให้สมดุลที่ลงตัวระหว่างขนาดเต็มของ 1911 และปืนพกสำหรับพกพาการดีดกลับรู้สึกควบคุมได้ง่ายมากด้วยระบบสปริง recoil ที่อัปเดตและการฟิตลำกล้องที่แน่นหนายิ่งขึ้นทำให้ยิงต่อเนื่องได้รวดเร็วและแม่นยำกว่าเดิม ไกปืนเบาและนิ่งตัดที่น้ำหนักประมาณ 4 ปอนด์ 5 เพนนีพร้อมระยะ reset สั้นที่นักยิงปืนมืออาชีพจะต้องชอบ ส่วนรุ่น Officer's ACP ที่มาพร้อมลำกล้องสั้น 3.5 นิ้วถูกออกแบบมาสำหรับการพกซ่อนแต่ยังคงประสิทธิภาพของ 1911 ไว้อย่างครบถ้วนแม้ตัวปืนจะกระทัดรัดแต่มันกลับให้ความแม่นยำและสมดุลอย่างน่าทึ่งแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจของ Colt ในการออกแบบและวิศวกรรมให้ทั้งสองรุ่นนี้ยิงได้อย่างเที่ยงตรงและเชื่อถือได้ ไม่ว่าจะเป็นการยิงในสนามหรือใช้เพื่อป้องกันตัว ปืนทั้งคู่ให้สัมผัสการยิงแบบ Colt แท้ๆ แข็งแกร่งมั่นใจและน่าพอใจอย่างยิ่ง จุดเด่นที่ทำให้ Colt Commander และ Officer's ACP ปี 2025 โดดเด่นกว่ารุ่นอื่น ๆ คือ Colt สามารถรักษาจิตวิญญาณของ 1911 ดั้งเดิมไว้ได้ขณะเดียวกันก็ผสานเทคโนโลยีการออกแบบยุคใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความสะดวกสบาย ทั้งสองรุ่นมาพร้อม safety บริเวณหางปืนแบบใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ค้อนแบบ combat ทรงเตี้ยและศูนย์เล็งหน้าหลังแบบ dovetail ที่สามารถเปลี่ยนแต่งได้ง่ายศูนย์เล็งสไตล์โนวัคให้ภาพเล็งที่ชัดเจนและสะอาดเหมาะทั้งสำหรับการยิงป้องกันตัวและการยิงเป้า ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ได้ยอดเยี่ยม รักษามุมจับแบบ 1911 ที่เป็นธรรมชาติแต่ขอบต่างๆ ถูกขัดเรียบและถ่วงสมดุลดีขึ้นเพื่อให้ดึงออกจากซองได้ลื่นกว่าเดิม ระบบภายในได้รับการปรับละเอียดเพื่อเพิ่มความเชื่อถือได้ Colt ให้ความสำคัญกับการลดช่องว่างของชิ้นส่วนทำให้การทำงานของปืนสม่ำเสมอตั้งแต่แกะออกจากกล่อง การอัปเกรดเหล่านี้อาจดูเล็กน้อยแต่มีความหมายมากทำให้รุ่นปี 2025 ไม่ได้เป็นแค่การนำกลับมา แต่คือการยกระดับตำนานอย่างแท้จริง ในเรื่องของราคา Colt Commander และ Officer's ACP ปี 2025 อยู่ในระดับพรีเมียมสะท้อนถึงคุณภาพและความเป็นตำนานของแบรนด์ Colt โดยรุ่น Commander มีราคาประมาณ 1,200 ถึง 1,400 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับการตกแต่งและอุปกรณ์ ส่วนรุ่น Officer's ACP จะอยู่ที่ราว 1,100 ถึง 1,300 ดอลลาร์ แม้จะไม่ใช่ราคาถูกแต่คุณจ่ายเพื่อของแท้จาก Colt ปืนที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและมีประวัติยาวนานกว่า 100 ปีสำหรับนักยิงปืนและนักสะสมหลายคน ถือว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ สุดท้ายนี้ Colt Commander และ Officer's ACP ปี 2025 เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบขององค์การปรับตำนานให้เข้ากับยุคใหม่ โดยไม่สูญเสียจิตวิญญาณดั้งเดิม Colt ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกกับฟังก์ชันการใช้งานสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว สร้างปืนพกที่ทั้งสวยยิงดี และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแบบ Colt พวกมันเป็นทั้งปืนใช้งานปืนพกซ่อน และงานศิลปะที่สะท้อนประวัติศาสตร์ของอาวุธปืนอเมริกัน ความรู้สึกความสมดุลและความแม่นยำของมันคือเหตุผลที่ Colt ยังคงเป็นชื่อที่ได้รับความเคารพที่สุดในโลกของปืนพก ดังนั้นถ้าคุณรอให้ Colt กลับมาพร้อมมนต์เสน่ห์ในปี 2025 ตอนนี้เวลานั้นมาถึงแล้วขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวปืนรุ่นใหม่ๆจากเรานะครับ